แน่นอน นี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ 1,200 คำสำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ Manee Saifa 2025 พร้อม hook 30 วินาทีแรกแบบรวดเร็วดราม่าและเร้าใจไม่มีหัวข้อพร้อม intro ของช่องเป็นภาษาไทยที่แปลละมาจากภาษาโปรตุเกสอย่างกลมกลืน คุณเคยได้ยินชื่อ มณีสายฟ้า หรือยัง อาวุธใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2025 ที่กำลังทำให้ทั้งเอเชียต้องตะลึง มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงที่ถูกขนานนามว่าเป็นสายฟ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกพัฒนาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่ามันคืออะไร ทำไมทั่วโลกถึงจับตามองและที่สำคัญที่สุดราคาของมันที่คุณจะต้องอึ้ง อยู่กับเราจนจบเพราะราคามันจะทำให้คุณช็อกแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาเทคโนโลยีทางทหารมามีชีวิตจริง ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถถังเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และอาวุธล้ำอนาคตนี่คือที่ของคุณ กดติดตามเปิดกระดิ่งและเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยสุดพิเศษเกี่ยวกับพลังทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก และตอนนี้มาทำความรู้จักกับพระเอกของเรา มณีสายฟ้า 2025 อาวุธแห่งยุคใหม่ของประเทศไทยที่ชื่อของมันมีความหมายว่า สายฟ้าแห่งสวรรค์ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆ เพราะนี่คือโครงการที่ถูกออกแบบมาให้เป็นมิสไซล์ความเร็วสูงที่ยิงได้ไกลแม่นยำระดับศัลยแพทย์ รัฐบาลไทยได้ลงทุนมหาศาลในโครงการนี้ โดยร่วมมือกับทีมวิศวกรจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เพื่อพัฒนามิสไซล์ที่มีความเร็วสูงสุดถึงแมค 3 หรือกว่า 3,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อมันถูกยิงออกไปแล้วแทบไม่มีระบบป้องกันใดในโลกที่สามารถหยุดมันได้ทัน มณีสายฟ้ามีระบบนำวิถีที่ขับเคลื่อนด้วย AI ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งสามารถปรับเส้นทางกลางอากาศเพื่อหลบหลีกเรดาร์และระบบต่อต้านจากศัตรูได้อย่างชาญฉลาด อีกทั้งยังสามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งเรือรบรถยิงภาคพื้นดินหรือแม้แต่เครื่องบินรบกริปเปนของกองทัพไทยที่ถูกดัดแปลงมาเฉพาะสำหรับมัน ดีไซน์ของมันได้รับแรงบันดาลใจจากมิสไซล์รุ่นระดับโลกอย่างบรามอสของอินเดียและฮุนมูของเกาหลีใต้แต่ถูกปรับแต่งให้มีเอกลักษณ์แบบไทยแท้ ตัวโครงสร้างทำจากโลหะผสมไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มันทั้งเบาและทนต่อแรงดันและความร้อนในระดับสูงได้ดีเยี่ยม หัวใจสำคัญของมณีสายฟ้าอยู่ที่ระบบขับเคลื่อนลูกผสม ใช้ทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในช่วงแรก และรามเจ็ตในช่วงทำความเร็วสูงสุดทำให้มันสามารถบินได้ระยะทางไกลถึง 600 กิโลเมตร โดยไม่สูญเสียพลังงานเลยแม้แต่น้อย ระบบนำวิถีของมันล้ำยุคอย่างแท้จริง ใช้ทั้งเรดาร์คลื่นมิลลิเมตร กล้องอินฟราเรด และฐานข้อมูลภูมิประเทศดิจิทัล ทำให้มณีสายฟ้าสามารถ จดจำ ภูมิประเทศและบินหลบภูเขาป่าหรือเรดาร์ของศัตรูได้อย่างแม่นยำ ราวกับมีสติปัญญาของตัวเอง ผลการทดสอบในปี 2024 ระบุว่ามณีสายฟ้าสามารถโจมตีเป้าหมายได้ด้วยความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า 1 เมตร นั่นหมายความว่าถ้ามันล็อกเป้าเรือรบหรือฐานทัพใดๆ มันจะไม่เพียงแค่โดนเป้าแต่มันจะทำลายล้างเป้านั้นอย่างสมบูรณ์ รูปลักษณ์ของมันก็ดุดันไม่แพ้กัน ด้วยโทนสีเทาดำที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ และการออกแบบแบบ stealth ทำให้แทบจะมองไม่เห็นจากระบบติดตามศัตรู มันคือความงามแบบไร้กาจที่ถูกสร้างมาเพื่อการทำลายล้างโดยเฉพาะ แล้วราคาของเจ้ามิสไซล์สายฟ้านี้ล่ะ แหล่งข่าวระบุว่ามณีสายฟ้า 2025 มีราคาต่อ 1 ลูกอยู่ที่ประมาณ 3-3.5 ล้านดอลลาร์อเมริกา หรือราวๆ 120-130 ล้านบาทไทยต่อ 1 ลูก ถือว่าเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็สมเหตุสมผลสำหรับเทคโนโลยีขั้นเทพระดับนี้ เป้าหมายของไทยไม่ใช่แค่การป้องกันประเทศเท่านั้น แต่คือการแสดงให้โลกเห็นว่า ประเทศไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีทางทหารระดับโลกได้ด้วยตนเอง มณีสายฟ้าจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีของชาติ นักวิเคราะห์ด้านการทหารหลายคนเชื่อว่า โครงการนี้จะเปลี่ยนบทบาทของไทยจากผู้ซื้ออาวุธ เป็นผู้ผลิตอาวุธระดับภูมิภาค และนั่นคือการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มณีสายฟ้าไม่ได้มาแค่เพื่อป้องกัน แต่มันคือข้อความเตือนถึงทุกประเทศที่อาจคิดท้าทายอำนาจของไทยในภูมิภาคนี้ และที่น่าตื่นเต้นคือมีข่าวลือว่ารุ่นถัดไปของมณีสายฟ้าอาจเป็นรุ่นยิงจากอากาศ ที่จะสามารถปล่อยจากเครื่องบินขณะบินด้วยความเร็วสูงได้ ซึ่งจะทำให้ไทยมีศักยภาพในการโจมตีทั้งบนบกและทางทะเลได้ในพริบตาเดียว มณีสายฟ้าสามารถติดหัวรบหนักถึง 250 กิโลกรัมทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงและหัวรบเจาะเกราะ ทำให้สามารถทำลายเรือรบหรือฐานที่มั่นได้ในนัดเดียว ระบบควบคุมแบบเครือข่ายของมันยังอนุญาตให้ยิงเป็นฝูงได้หลายลูกพุ่งไปพร้อมกันและสื่อสารกันกลางอากาศ เพื่อหลอกล่อระบบป้องกันของศัตรู เหมือนฝูงผึ้งร้ายที่ไม่สามารถหยุดได้ ผลกระทบของโครงการนี้ไม่ใช่แค่ด้านการทหาร แต่ยังส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจภายในประเทศอีกด้วย เพราะใช้ทีมวิศวกรนักวิทยาศาสตร์และอุตสาหกรรมไทยเป็นหลักเพิ่มขีดความสามารถทางเทคโนโลยีในหลายภาคส่วน รัฐบาลไทยมีแผนผลิตมณีสายฟ้าประมาณ 200 ลูกภายในปี 2028 โดยจะใช้บางส่วนในกองทัพและอีกส่วนอาจส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอาเซียน เช่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และมาเลเซีย หากสำเร็จนี่จะเป็นก้าวใหญ่ของไทยในตลาดอาวุธโลก ท้ายที่สุดมณีสายฟ้า 2025 ไม่ได้เป็นเพียงมิสไซล์แต่คือ สัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งพลังและความภูมิใจของไทย ที่กำลังประกาศให้โลกได้รู้ว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะยืนอยู่ในเวทีเทคโนโลยีทางทหารระดับโลกแล้วอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคิดว่ามณีสายฟ้าจะสามารถเทียบชั้นกับ BrahMos หรือโตมาฮอคได้ไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม GearHub เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก เจอกันในภารกิจหน้าสวัสดีครับ ต้องการให้ฉันทำเวอร์ชั่นภาษาโปรตุเกสและภาษาไทยแบบผสม 2 ภาษาในคลิปเดียวสำหรับช่อง GearHub ด้วยไหม จะเหมาะกับผู้ชมจากทั้งสองประเทศมอ แน่นอน นี่คือสคริปต์ภาษาไทยความยาวประมาณ 1,200 คำสำหรับช่อง GearHub เกี่ยวกับ Manee Saifa 2025 พร้อม hook 30 วินาทีแรกแบบรวดเร็วดราม่าและเร้าใจไม่มีหัวข้อพร้อม intro ของช่องเป็นภาษาไทยที่แปลละมาจากภาษาโปรตุเกสอย่างกลมกลืน คุณเคยได้ยินชื่อ มณีสายฟ้า หรือยัง อาวุธใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2025 ที่กำลังทำให้ทั้งเอเชียต้องตะลึง มิสไซล์ความเร็วเหนือเสียงที่ถูกขนานนามว่าเป็น สายฟ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกพัฒนาเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่ามันคืออะไร ทำไมทั่วโลกถึงจับตามองและที่สำคัญที่สุดราคาของมันที่คุณจะต้องอึ้ง อยู่กับเราจนจบเพราะราคามันจะทำให้คุณช็อกแน่นอน ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องที่พาเทคโนโลยีทางทหารมามีชีวิตจริง ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถถังเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์และอาวุธล้ำอนาคตนี่คือที่ของคุณ กดติดตามเปิดกระดิ่งและเตรียมพร้อมสำหรับการเปิดเผยสุดพิเศษเกี่ยวกับพลังทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก และตอนนี้มาทำความรู้จักกับพระเอกของเรา มณีสายฟ้า 2025 อาวุธแห่งยุคใหม่ของประเทศไทยที่ชื่อของมันมีความหมายว่า สายฟ้าแห่งสวรรค์ ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเล่นๆ เพราะนี่คือโครงการที่ถูกออกแบบมาให้เป็นมิสไซล์ความเร็วสูงที่ยิงได้ไกลแม่นยำระดับศัลยแพทย์ รัฐบาลไทยได้ลงทุนมหาศาลในโครงการนี้